อ้าวคุณน่ะ
อู้ เว้ย อย่าว่าอย่าว่าโดนจะล้างนี่ ดาวผูยางดีจ้ะพี่น้องเฮ้ยหลังนี่เป็นกุ้งพ่อพ่อมี่โตนอยู่จ้ะ
อ๋อ คือโตนครับพี่น้อง
อืมโตนอยู่จ้ะ
อ๋อ
หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วสองตัวจ้ะเอ้
นี่
ย
อ้าวโตนครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามตุ่มจ้ะใส่ขามขึ้นไว้คือเก่าจ้ะพี่น้องแต่มื้อนี้มายาม สิบโมงครึ่งจ้ะพี่น้องสากว่าเมื่อวานชั่วโมงหนึงเนาะ
ครับ
พิกัดกับบ้านน้องเมกตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะมื้อนี้มาทาง วังสายเนาะพอประมีเนาะ
ครับผมลองเบิ่งหาดทรายอีกทีหนึ่งครับ
เมื่อวานเฮาไป จ้ะเมื่อวานเฮาไปทางว่างหินจ้ะพี่น้องไปดูน้ำกันจ้าสิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ เริ่มต้นเข้ามาหลังแรกครับพี่น้อง เป็นหาดทรายเนาะ
จ้ะ เล่นน้ำแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้อง
เศร้าจึงได้สวยล่ะ
<laughs>
<laughs> เล่นแต่หลังแรกเลยครับพี่น้อง ลุยน้ำแต่หลังแรกเลยครับ
มื้อนี้มาทางว่างไส้จ้ะพี่น้อง
อ่า เป็นจังได
อ้าว
อ้าวดินอยู่ครับ เป็นป่าเนาะ
เป็นปลากับกุ้งใสจ้า พี่เอามาเท่พี่ หลังแรกจ้า เป็นปลาเป็นกุ้งใสจ้ะพี่น้อง
อืมได้เท่อยู่ครับพี่น้อง
ว้าย <laughs> ใส่ขามขึ้นจ้ะพี่น้อง ใส่ขามขึ้นยามสวยเนาะ
ครับอ๋อ เป็นกุ้งฝอยครับ ตอนพอกุ้งมงเนาะ
จ้า
กำลังล้างแหลกครับพี่น้อง
หลังแหลกแหกหมานจ้า
หลังที่สองครับพี่น้อง
เล่นใจบ่ถ่วมเนาะ
แม่นครับ
เราเป็นขึ้นเลยค่ะ โอ้ยทำเยอะเลย
<laughs>
อ้าว
อ้าว
เป็นกุ้งใสจ้ะพี่น้อง
เป็น กุ้งฝอยคือเก่าครับ
เฮาก็บ่ได้ไปทางเฮาไปมือถือหลายๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ากะล่ำโดมเดียวกันจ้ะพี่น้องแต่คนละส่วงจ้ะ
ขึ้นมาเทมังเก่าเนาะ
จ้า เอาดูน้ำกันจ้ะพี่น้อง
อ่า บ่ถือมังกุ้งกามบ่
สิได้ปีบสิได้เฮบ่มื้อนี้ สิได้อุ้ยบ่ <laughs> ใบใหม่ก็ได้จังได เอาถืออิหยังก็ดีเบิดแล้วพอปมีว่าจะถือ หลังที่สามจ้า ตุ่มเฮากับสิบหกหลังคือเก่าจ้ะ เป็นจังไดเนาะ ว้าย
อืม
บ่ปานใด
เงียบครับพี่น้อง
หาหกโต
เอาเก็บเลยได้ไหมป้าหมี
จ้ะ
ว่ามีเศษใหม่เขาไปนำครับพี่น้อง
เก็บเอาจ้ะ
ถือว่าบ่ถือครับพี่น้องหลัง
ดูน้ำกันต่อจ้ะพี่น้อง
นี่ครับหลังหนึ่งครับพี่น้อง
ตอนนี้เป็นบังเนาะ
แม่นครับ วางเจาะเดียว
เห็นไอ้แปดขาอยู่ <laughs> อ้าว
อ้าว
กุ้งจ้ะพี่น้องกุ้งฝอยจ้ะ
ส่วนมากกุ้งฝอยกุ้งใสครับพี่น้อง
นี่จ้ะ ประทานหอดว่างกุ้งกามอยู่
อ่าสิบ่มีบ่วางกุ้งกาบ
ต้องมีละ
เป็นน้ำแหล่งเพิ่นบ่เนาะ
แม่นจ้ะ สิได้ปีสิได้เฮมาเนาะมัน
อ่าสิได้ฮู้ครับหม้องใดกุ้งชนิดใดเนาะ
จ้ะ ตาลากับกุ้งใสเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ หลังนี่ ไปท่วม
คือจังตอนใส่บ่ถ่วมเนาะ
มีแนวลากลงไปบ่
อ่า เบิ่งครับพี่น้อง
อุ้
อ้าว
ย กระปูกับกุ้งใสพอปะมิ
ใส่จุ่มเนาะนี่เนาะ
ตอนใส่ผสม กระปูเก่งแฮะลากลงไปเลย ก็เลยเฮ็ดให้กุ้ง
แน่เมืองกุ้งขาวคือสิเสร็จเลยครับพี่น้อง
เสร็จบ่มีอากาศหายใจ เขาก็มาสวยแห่งดิ
แต่อันนี้บ่มีกุ้งกามครับพี่น้อง
เป็นกุ้งฝอยจ้ะ บ่เป็นหยังบ่ปะมีไว้แต่ถือ คันถือกันกุ้งหยังก็ดีเบิด นี่หลังนี่ท่วมเนาะ
แม่นครับ
ขาดประจัก หลังจ้า โอ้ยบ่ทันได้ว่าห้ามเบิดอยู่
เป็นสิ่งเงียบๆเนาะแถบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าว
อุ้ย
เงียบอีหลีครับพี่น้อง
พอปะมีอย่าว่าให้ติ๊ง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  แมงตับเต่าตัวหนึ่ง
อ้าวลุ้นกันต่อหลังใหม่ครับ
เป็นจังได้หลัง อ๋อ
อ้าว
เป็นกุ้งฝอยพอปะมี
เงียบอีกเลยครับพี่น้อง
มีอยู่มีกุลังหันอยู่
ได้ละ
นี่ เป็นกุ้งฝอยจ้ะมันนี่ แต่ละมือก็สิบ่คือกันจ้ะพี่น้อง
คนละทำเลครับพี่น้อง แต่ว่าลำห้วยเดียวกันเนาะ
จ้ะ
นี่เด็กมีอยู่โอ้
อืมกุ้งมงเนาะ
กำลังเห็นหนา
<laughs> กำลังเห็นหน้าขาตาจ้ะ หลังนึงจ้ะ หลังนี้คือถ่วมคือกัน
คือจังตอนใส่ว่าใส่บ่ถ่วมเนาะ
น้ำขึ้นบ่
<laughs>
กุ้งใจ
อ๋อ ถือแน่ครับถือหลายครับพี่น้อง
เออไข่แน่หลังนี่ ไข่แน่ไข่แน่ ไข่แน่อยู่งับเนาะ
อ๋อเอามาเบิ่ง
เอ้ย
หยา
พ่อปะมี่ ปอปลา
ปลิงบ่
ใช่แล้ว
อ่ะเทลง
เลยสติ๊กจะเอาออกเนาะ
แหม่ แม่ไข่มดแดงบ่
คือ
อ๋อถือแน่ครับพี่น้อง
หลังนี้จ้า
กุ้งฝอยคือเก่าครับกุ้งกลางเล็กน้อยเนาะ
เอ้ยเอ้ยโอ้ย ไปจ้ะออกไป ขออนุญาตจ้ะ ทางใครทางมันนะจ๊ะ อ่าหลังนี้มีกุ้งมงสมเล็กน้อยจ้ะ
อีกหลังหนึ่งครับ
บ้างนี้เขาใส่สามหลังเนาะ
แม่นครับบางใหญ่เติบครับพี่น้องนำหลาย
จ้ะ
ตอนใส่ว่าบ่ท่วมปานใดครับพี่น้อง มันตอนมายามท่วม
เอ้ยมาแล้ว
ขนาด
แมงดา
แมงดา
จ้ะ
อ่า
งาน
อ้าว
แมงดากับกุ้งจ้า กับปู
เป็นกุ้งใสคือเก่าบ่
แม่น
อ่าโตนอยู่ครับพี่น้อง
โตนจะล้างนี่ แต่ว่าเลิกบ่พอมี อือ คือเนาะล้างนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ฮาย แมงดาเฮาแมงดาผูย่างดีจ้ะพี่น้อง
อ๋อกุ้งก็คือโกโมครับ
นี่จ้ะ แต่ว่าเป็นกุ้งใสจ้ะผู้ ไหลหลุดหลุด
อ่าเป็นน้ำแหล่งเป็นน้ำทำเลเด้อครับพี่น้อง
มีว่างซ้ายจ้ะพี่น้อง อ่าคือขึ้นมาแน่แล้วเนาะพอปะมีเนาะ
นี่ครับ อีกหลังหนึ่งวางเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะหลังนี้อยู่กลางว่างจ้ะ กลางว่างใส่ขอบเนาะ
<laughs> สีท่วมครับพี่น้อง มันมีแมงดาอีกตัวหนึ่งบ่ บ่มีครูเพิ่นบ่
เอ้ยหลังนี้เป็นกุ้งพ่อปะมี
อ๋อ
กุ้งกับกระปูจ้า อู้ปูตัวใหญ่ดิเฮ้เอาไปแท่ขึ้นเนาะ
เทขึ้นละยามหลังฝุ่นใส่น้ำเลย
แค่แค่หลังนี้ก่อนจังยามเอาที่ละหลังใจเย็นใจเย็น
บ่ สิบ่ตื่นบ่เฮายางพาน้ำไปเลย
เอาเป็นยัง จะอยู่ของวันสองเลยบ่
นี่ครับหลังหนึ่งใส่อยู่หัวสนนี่เนาะ
เอ็นจ้า อยู่ความกันสองเลยบ่พอกันเนี่ย
แล้วแต่
เนาะที่ละหลังเนาะ
อ่า
คืออยู่ไหนหลังนี่
คืออยู่บ่
เออ โอเคละ เป็นกุ้งใสจ้ะพี่น้อง
เขาลายอยู่ครับพี่น้อง เป็นกุ้งใสเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ละจ้าลุ้นกันกระตอน ฮุบลงจ้ะพี่น้อง โตนอยู่จ้ะ <laughs> โตนอยู่จ้า
สีแนมบ่เห็นไว้ปานใดคือกุ้งมัน
โมงเนาะ
มองกุ้งกามครับพี่น้อง
แต่เสียออกง่ายๆ คือบ่ง่าย ว้าว กระปูกระตัวใหญ่
อ้าว ได้การอยู่ครับ
หลังนี้ได้การใจเพิ่นเอ้ย
แต่บ่ค่อยเห็นหน้ากุ้งโมงครับพี่น้อง ทำเลนี่เนาะ
แม่นจ้ะ แล้วแต่หม่องเพิ่นอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
สิได้บันทึกไว้ครับพี่น้อง
เขาขอบบ่
เขาคอมไว้ อ้าว เบิ่งเบิ่งยกมาสมเบิ่ง
ยังพาน้ำมากเลยเนาะหลังนี้เนาะ
นี่ครับ อืม
อ้าว บ่ผิดหวังคือกันจ้ะพี่น้อง ถืออยู่จ้า มีปลาน้ำหลังนี่ วังนี่สามหลัง ได้การทั้งสามจ้ะ
เออโตนครับพี่น้อง อาหารตกบ่นะ
ถุงห้าม
เอาถุงห้ามออกก่อนก็ได้ จกถึงหมดแล้ว
เดี๋ยวก็เทิงกระโปรงลงแล้วเนาะ
ห้ามเกือบเบิดเนาะ
นี่จ้ะ อืมตูนอยู่จ้ะ โอเคจ้ะในนี้ <laughs> สามหลังมานี่โอเคเนาะพอประมาณเนาะ
เหมือนกันอีกเรื่อยๆครับพี่น้อง
น่า เป็นคนต้อนล้างนาจ้า
อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งมองใส่ครับ
เจาะเจาะจ้าพี่น้อง
<laughs> เป็นจังได
น้ำกัน
อ้าว
เออ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แมงดาครับพี่น้อง
แมงดาอีกแล้วจ้า
จับมาโชว์เลย จับมาโชว์สิ
โอ้คือก่อน
อ้าวเห็นหน้ากุ้งโมงแน่เลยครับพี่น้อง
บ่ออกเลยพอปะ
อ้าวบ่ออกก็งับลงมาทีนะ
เอ้ยเหมือนที่เฮามานแมงดาเนาะ สองตัวแล้วจ้า
ไต่ขึ้นถึง
เก่งคัก ผมไม่ปะมีไปได้ดอก เป็นนากุ้งโมงเลยพอปะมี
เป็นน้ำช่วงห้องเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่
นี่กุ้งโมง
กับป่นกุ้งใส่น้ำคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ปลาซิวเขากระปูจ้ะ พิเศษสุดเฮากะ
แต่
แมงดา
ออกมาแล้วบ่ล่ะ
นี่ดิ
ระวังเลย
ตอดเจ็บได้เนาะ
นี
นี่
่
สองตัวจ้ะเอาสิมีตัวสามบ่ <laughs>
คันสิว่าครูพัดอยู่คนละวังเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาลุ้นกันต่อหลังนาครับพี่น้อง ก็สิย่างใกล้เติบเนาะจึงสิมีหมองจุ่มครับ อีกหลังหนึ่งครับ
ยุบยิบ แม่งใบยุบยิบ <laughs> เอ้
นี่
ย
นานมาถึงแรงเพิ่นเลยครับพี่น้อง
เอามาอีกแล้ว ตัวที่สาม
แมงดาบ่
แมน
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในเลยครับพี่น้องที่ยังเป็นตะเบิ่ง
เป็นตะเบิงอโลดี่
น
แมงดาแมงดา
เสร็จแล้วโอ้ยแมงดาครับ
อันดี เฮ้ย วันนี้เฮามันแมงดาจ้ะพี่น้อง มีตัวสีสามแล้วสิมีตัวสีสี่บ่
<laughs> เอ้ยหูระยะแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
มองได้กุ้งมองมองได้กุ้งใสครับพี่น้อง
ทั้งลุมกุ้งโมงเนาะ เอาเอาอันนี้ก้อน กุ้งก้อนจ้ะ แหกเลยหลังนี่กุ้งโมงจ้ะพี่น้อง
ใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอาบ่ฮู้ดอกครับว่าหม่องใดมีอิหยังแน่เนาะ
จ้ะของในน้ำเนี่ยหาบ่เห็น
ใส่หาครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้ใส่ก็สงสัยครับ
จ้ะ
ก็ต้องมาเพื่อหูนำครับพี่น้อง
นี่กุ้งโมงกุ้งโมงนี่ เอาหาจะเอาแมงดาได้บ่
นั่นนะปูนเด้อยู่ฝั่ง จับได้อยู่บ่
ฟังได้ จับได้บ่เนาะ มันบ่เก่งกว่าเฮาดอก
ได้นะสามเนาะวันนี้
อืม สามสาม
นี่ของแท้
สามแล้วจ้า
ของแท้
เอาอาจสิมีสี่
<laughs> ถึงกันต่อหลังไหมครับ หลังหนึ่งครับ
เป็นหินเด้อจ้าหลังนี่
อาศัยหินครับ ถ้ามีก็กุ้งกามนะครับ
ขามีเนาะ
ถ้ามี <laughs> อ่า หมุนเบิ่งครับ
อ้าว เป็นปลา
บ่มีพอกุ้งครับ ถือปลาเล็กน้อยเนาะ
จ้ะ
โอ้
ผิดหวัง
ผิดขาดผิดขาด ผิดคาดผิดคาด
บ่เป็นไปตามความคิดเลยจ้ะ แสดงว่ากุ้งยามนี้บ่ได้อยู่ในหินเต็มที่ดอกพอปานนี้
แล้วแต่เพิ่นสิอยู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ อยู่ทุกหม่องจ้ะ
กันถือว่าจังได๋ก็คือครับพี่น้อง
แม่น <laughs> คันถือว่าจั่งใดก็คือ นะ โอ้พบรักกันแล้วนะ เป็นกันต่อจ้า
ต่อกันมาเนาะเทิงหินบางหันแล้วครับพี่น้อง
หลังนี้ร่องสุดท้ายจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใด เอ
นี่
อ
เป็นป่าครับพี่น้อง
เป็นปลากระปุ้งจ้ะพี่น้องกระปู ยิ้มได้จ้ะหลังนี้ยิ้มได้
อ้าวโตนครับพี่น้อง
น่า โดนดีจ้า เปิดเปิดกระติกออกแน่เพ้นเมียงดานโอ้ย ชื่นช่ำจ้ะ
ตำเทละตัวครับพี่น้อง ปนอย่างอื่นเนาะ
แม่นจ้ะ นี่นั่งนี่กุ้งปูปลาจ้า น่า
สวยแล้วครับ
กันหลังสุดท้ายจ้ะบานนี่ สุดท้ายสิรอบ่จ้ามื้อนี้ เดี๋ยว ห้ำเบิดอยู่
อ้าวฮัมเบิร์ดครับ
นี่หลังนี่กำลังห้ำสิเบิด รอบ่เนาะห้ำเบิดนี่
อ้าว
อู้
ได้ห้องอยู่ครับได้ห้องอยู่ อ้าวเบิ่งข้างในครับพี่น้อง
หล่อมากมากจ้า
อื
สำหรับมื้อนี้เนาะพอประมีเนาะ
อ แม่นครับทุนน่ะ
เว้ย
เอ้ย
อย่าว่าอย่าว่า
กำลังมาพอแรงเป็นครับพี่น้อง
หลังสุดท้ายจอยเนาะ
<laughs> แม่นครับ โอ้ยสวยๆครับพี่น้อง อ๋อ กันเป็นแดงๆแนวนี้คือครับพี่น้อง
รอจ้ะพี่น้องรอ
พูดน่ะ
แบบนี้กะ ยิ้มเป้ยเป้ยจ้า
อ๋อได้ยิ้มอยู่ครับพี่น้อง
นี่แหละจ้ะพี่น้องการหากินหาอยากแต่ละมือจ้ะ เมื่อได้ถือกระมวน เมื่อได้ไปถือกระมวนคือเก่าเป็นไปได้จังใดคือบ่ถือเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับ แต่หลายปัจจัยครับพี่น้อง
มวน จ้ะมวนก็มีหลายแบบเด้อจ้ะพี่น้อง มวนแบบนี้มาไว้สุดยอดจ้ะ เอ้ย สุดท้ายแฟนหล่อจ้า ห้ามเบิดเด้หลังนี้พอบ่มี นี่ ตัวสีแดงๆเลยจ้ะกุ้งมุง เฮ้ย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 
ผมดูจะได้เลย
พอบ่ ของแท้เฮาได้นี่
ครับผมก็เป็นอีกมือหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ที่มานพ่อได้อยู่ได้กินเลยแหละครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิบหกหลังคือเก่าจ้ะพี่น้องใส่ขามขึ้นยามตอน เก้าโมงสิบโมงมื้อนี้บ่แม่นไหมสิบโมงครึ่งเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
อ้าวผลงานเฮาครับ
มื้อนี้หมานเด้อจ้ะพี่น้อง
วันนี้ก็มานแมงดาครับพี่น้อง
ได้แมงดาสามตัวเนาะ
แม่นครับแมงดาสามตัวแมงตับเต่าครับพี่น้อง
เป็นเทือแรกจ้ะ กระปู
ปลาซิวขาวปลาเก็ดแข็งเนาะปลากระเดิดครับ
จ้ะ กุ้งจ้า
กุ้งก็ส่วนมากก็สิเป็นกุ้งฝอยครับ มีกุ้งกามอยู่สองสามหลังเนาะ
แม่นจ้ะ
ขึ้นมาถึงๆหลังสุดท้ายเลยครับพี่น้อง
ก็ถือว่า
กุ้งกามลาย
พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับครึ่งกระติกหรือเกือบครึ่งนี่แหละประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ครับผมสำหรับการหาอยู่หากินก็เคลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
วนซ้ำหมองเก่าแน่หมองใหม่แน่ครับพี่น้องเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
แต่ละมือแต่ละหม่องเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็หมานจ้ะพี่น้องเฮาได้แมงดาสามตัวบ่เคยได้จักเทื่อจ้ะเทื่อก็ได้เทื่อละตัวเนาะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า